นี่คือศึกเลือดนอง
ใช่ แล้วมันจะไม่มีวันจบลง
ฉันเชื่ออย่างนั้นนะ ฉันเชื่อว่าสักวันมันน่าจะจบลงได้ แต่ด้วยที่
แต่ว่า
ทุกคนมีอาวุธ
แต่ทว่าสงครามยังดำเนินต่อไป
อืม
ไม่มีวันสิ้นสุด
ขอให้มันสิ้นสุดก็เร็วๆนี้แล้วกัน
แต่ฉันว่าพวกเราสามคนคงจะรอดไปได้
ถ้าเราสู้กันมามากพอนะ
ควรได้เวลาจับกลุ่มกันแล้ว และที่แห่งนี้ พวกเราจะใหญ่ ที่สุด
ฉันเชื่อว่าอย่างนั้นนะ ตอนนี้พวกเรายังคล้องไม่ได้เลยอะ สงครามศึก
<laughs> ถึงแดนนี้จะครองไม่ได้ แดนอื่นเราก็ต้องครองให้ได้
ใช่ สงครามศึกเลือดนอง ศึกเลือดเลือดนองครั้งนี้ เราเราจะต้องสุ่มอาวุธออกมาก่อน
นี่คืออาวุธของข้า
อย่าทดลองกับตูนะครับ อย่านะ
เดี๋ยวนะ มันใช้ไม่ได้นะเพื่อน
อืมฉันก็
นี่คืออาวุธสุดในข้า นายอยู่สีอะไรเหรอ
ก็อยู่สีฟ้าข้างๆกับคนที่สามอะนะ
น้องชายฉันเหรอ
อืม ก็อยู่ข้างๆบ้านฉันนั่นแหละ สงครามศึกเลือดนองครั้งนี้หวังว่าจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะ
โอเค
ทุกคนต่าง
ฉันรู้วิธีการใช้ดาบแล้วล่ะ
ทุกคนต่างหันหน้าไปฆ่ากันเองซะแล้วสิ
ฉันรู้วิธีการใช้ดาบเลเซอร์ฟ้า มันสามารถหมุนได้ด้วย ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ย
อ่า ฉันขอเรียกเจ้านั่นว่าลัคกี้บ็อกแล้วกันนะ ที่ที่จะสะ
ฉันก็ขอเลย
เพราะว่าทุกๆครั้งที่เราเปิดมันเราก็จะได้อาวุธไม่ซ้ำหน้ากัน
จริง
บางทีก็ซ้ำอะนะ เป็นบางที ฟังฉันดีๆ บางที
ใช่ แต่เจ้านี่คืออาวุธหลักของฉัน
พื้นข้างล่างคือพื้นวาร์ป พอใครกระโดดลงไปก็จะวาร์ปไปที่ที่อยู่ของตัวเอง
แต่อันตรายคือ เมื่อเราโดดลงเหล็กเราจะเสียเลือด
อืม
ถึงกับว่าเราตกถึงจากที่สูง
ฉะนั้น ฉะนั้น นี่คือเกมที่ดีที่สุด อย่าลืมติดตามช่องผมนะครับ
ในฮังเกอร์เกมนี้ ไม่มีคำว่าปราณีหรือพรรคพวก
ยกเว้นจะมีแต่เต็มใจนะ
ใช่ไหม ไม่เอาสิ
บางทีมันก็ต้องมีคำว่าพักพวกบ้างนะ ฉันวาร์ปมาได้ฮะ
สงครามยากไร
แล้วนายเต็มใจที่จะเป็นทีมกับฉันไหมล่ะ
ฉันเต็มใจ
ฮะไหนบอก
แต่ว่า
ไหนบอกว่าศึกนี้ไม่มีความว่าปราณีไง
อ๋อ <laughs> คำพูดนั้นมันสำหรับไอ้พวกนอกไอ้พวกนอกรีดน่ะ
อ๋อ <coughs> ส่วนคนที่สามทำไมไม่ทำอะไรเลยล่ะ นอกจากยืนอยู่บนบ้านตัวเองอะนะ เจ้าหมีน้อยของฉัน
ก็นะฉันไม่รู้สินะ
เจ้าหมีน้อยของฉัน
เจ้าหมีนั่นมันมีสงครามเหรอ
ใช่ เป็นหมีสงครามน่ะ มันสามารถยิงแสงเลเซอร์จากตาได้ด้วยล่ะ
เจ๊เดี๋ยวฉันขอขึ้นไปด้วยแล้วกัน
อ่ะ ฉันให้นายเลยแหละ ก็เลย
โดน
กรณีพิเศษ
มีสงครามมีสงครามเอ๋ยจะเป็นพวกฉัน
ไปอยู่
บึ้ม
เดี๋ยวฉันป้องกันเดี๋ยวฉันป้องกันหลังให้นะพวก
บึ้ม บึ้ม เฮ้ยแกเป็นกระจอกว่ามีสงคราม
ฉันว่าควรฆ่ามันให้ทิ้งดีกว่านะ
ดูสิ ฉันจะปิดชีพมัน เฮ้ย
ฆ่ามัน มีสงครามกระจอก
หมุนดาบ มันตายแล้ว
ฟักออก
ฉันกันหลังให้
โอเค เยี่ยม พวกเราต่างเป็นทีมเวิร์กนะ
แต่ฉันนี่ใช้อะไรได้เดี๋ยวนี้
ฉันว่าทิ้งมันไปเถอะ
ฉันจะทิ้งมันไม่ได้
มา ฟึบ โอเค เจ้านั่นมันใช้อะไรไม่ได้หรอกนะพวก
เออแต่ฉันคิดว่ามันยังคงมีประโยชน์อยู่นิดหน่อยนะ
ฉันได้ดาบสีฟ้าเหมือนนายแล้วแหละ สุดยอดไปเลยฮะ
ก็ นายลองหมุนมันสิ
ฉันรู้ฉันควงไม่เป็นอะ
อ๋อวิธีควงเหรอ กดตืด
ศึกการต่อศึกการต่อสู้นี้คงจะไม่ธรรมดาสินะ
เน่ะ โอ๊ะ
เฮ้ยนั่นมันหมีกระจอกนี่
ฉันลืมบอก
ตายซะเจ้าหมีกระจอก อย่าหมุนควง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 เฮ้ยฉันคิดว่าฉันควงไม่เป็นแต่ทำไมฉันควงเป็นนะ
โลกนี้มันอันตราย
ฉันรู้
เฮ้ย ฉันได้อาวุธเดิมของฉันกลับคืนมาก็คงจะดีสิ
ฉันว่านายพูดถูกนะคำที่ว่าไม่มีคำว่าปลานี้เลยนะ
พวกนี้ไม่ได้ปราณีพวกเราแต่เราอะต้องปราณีแต่เราไม่เคยปราณีพวกเขาด้วย ในโลกนี้มันมีแค่ฆ่ากับถูกฆ่า
เลียนแบบ Undertale แต่ก็ช่างมันเถอะคงจะไม่ติดลิขสิทธิ์เนาะ
จริงไหมล่ะ
อืม เฮ้ยมีคนกำลังสู้กันอยู่ฉันฉันทนดูมันไม่ได้ ฉันขอโทษนะ ฉันทนดูมันไม่ได้
เอาไปยุ่ง
ฉันทนดูมันไม่ได้
นายลองกดตัวคิวสิ
ฉันรู้
หลัง
โอเค อืม หมายถึง หมายถึงอะไรเหรอ การที่บอกว่ากดตัว คิว น่ะ
อ๋อจะบอกหมายถึงพลังน่ะ
อ๋อ
พลังของ killer นะอ้าว
เห็นไหมดาบนี้มันแรงมากเลยล่ะพวก
พลังของ killer นี้สามารถฆ่าแกได้
ฉันรู้ล่ะ
ฮะ
แกช่วย
และดาบปลาฉลามนี่มัน ใช้
แกช่วย แกช่วยละ
นี่มัน
แกช่วยระงับอารมณ์ของน้องชายแกเป็นไหมเนี่ยเพื่อน
เป็นนะฉันกำลังใช้ดาบปลาฉลามเพื่อเรียกสึนามิอยู่นะ
งั้นแกก็เจอปืนแสงเลเซอร์ที่ยิงได้อย่างทีเดียวก็ตายแล้วแหละ
ย่า ฉันมาแล้ว
ว้าว
What the
นายขับเป็นด้วยเหรอ
ใช่ฉันก็เป็น
ฉันคิดว่าตลอดชีวิตฉันไม่เคยเห็นนายโต้คลื่นมาก่อนเลยนะ
ตัวขึ้นไปเป็นนี่วะ
อ้าวแล้วเมื่อกี้นาย
เป็นพลังดาบโว้ย
เดี๋ยวฉันช่วยแกเอง
ระวังหลัง
ฉันว่าน้องชายของแกมันตกยุคไปแล้วเหรอพวก
<laughs> ก็ว่างั้นแหละ หลบ ฉันช็อตอยู่ เอาไปกิน
เออฉันโดนแพนกวินของนายเจ็บหนักมากเลย เออ
แล้วก็ขอโทษ เออ
แต่ไม่เป็นไรที่หลังให้ระวังแล้วกัน
เอ้ยใครแกเป็นใครแกเป็นใคร